โอเคนะครับ มาต่อกัน EP ถัดมานะ ผมก็ไม่รู้แล้ว EP ไหนเป็น EP ไหนนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ เนาะ อยากทำอยากเป้า ลิ้นพันกันแล้ว เป้าประสงค์ก็คืออยากให้ทุกคนมีเครื่องไม้เครื่องมือที่สร้างด้วยฝีมือของตนเองนะครับอย่างเพื่อที่จะได้ต่อยอดเองได้ ไม่ต้อง คือบางทีเราก็อยากจะทำเองอ่ะเอาง่ายๆดีกว่า ผมก็เข้าใจความรู้สึกเพราะผมเองก็เคยเป็นลูกค้า นะเคยเป็นลูกค้าอยู่ในหมวดของลูกค้าที่จะ คอยจะต้องซื้อเครื่องมือนั่นนี่มาตลอดเวลา แล้วก็ ค่อยๆทำเองทีเล็กทีน้อย เก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้นะครับ ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะ ทำงานค้าขายออนไลน์ด้วยตนเอง โดยที่เราไม่ต้องไปจ้างพนักงานอะไร แบบบางอย่างนะ ก็ ถัดมาก็คงเป็นในส่วนของ การเลือกประเภท สินค้าพร้อมจำหน่ายว่ามีสินค้าหรือ ชิ้นเดียวนะหรือมี เลือกประเภทที่มีสินค้านะครับ ก็หลักการเดิมนะครับ เพราะมันเป็น dropdown list ใช่ไหม dropdown list เราก็ลองดูซิว่า XPath ชุดเดิมเนี่ยมันใช้งานได้หรือเปล่าเข้าเรื่องเลยนะไม่ยีละไม่ เกริ่นเยอะนะ ก็พยายามตั้งใจแล้วก็พยายามฝึกฝนฝีมือตัวเองนะครับ ลองดูลองจับเล็กผสมน้อยลองปรับแต่ง ในสิ่งที่ผมให้ไปนี่คือสามารถต่อยอดได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนเป็นความพร้อม จำหน่าย แสดงว่ามันคลิกได้ใช่ไหมก็เอา XPath ชุดเดิมนี่แหละ นะครับชุดเดิมเดี๋ยว เอา slash ออกสักหนึ่งตัวก็ได้หรือจะ2ตัวเหมือนกันแหละนะครับมันเหมือนกัน ปึ๊บ ผม คอมเมนต์ไว้ก่อนนะคอมเมนต์หมายถึงว่าไม่ต้องให้เขาอ่านบรรทัดนี้ ผมจะก๊อปโค้ดมาเลย นะครับ ก๊อปโค้ดมาเลย แล้วก็ จะลองดูซิว่าไอ้โค้ดตัวนี้มันจะสามารถใช้กับ ชุดนี้ได้หรือเปล่า แทรกเข้าไป ตรงคอลัมน์นะครับก็ต้อง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคอลัมน์ไหน นะปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ2 3จำไม่ได้แล้ว มันมีเลขคอลัมน์บอกไหมเอ่ย status ที่ว่าเราอยู่คอลัมน์ไหนอะไรเงี้ยใครรู้ช่วยบอกหน่อยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ช่างมันเถอะนะช่างมัน <laughs> มันจะช้าคุณเนี่ย วิดีโอจะนาน นะครับ เพิ่งฟื้นจากอาการป่วยด้วย เบิร์นร่างกายตัวเองมากเกินไปครับ ขับรถไกลนะ แล้วก็กว่าจะกลับมาถึงบ้านถึงที่ทำงาน อยู่ที่คอลัมน์ที่25นะครับ25 ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองรันโค้ดชุดนี้ดูนะครับผมจะคอมเมนต์ ไม่ดีไหม หมวดหมู่ก็ไม่มี ลองดู นะครับลองดู ปั๊บ ทุกอย่างอยู่ที่การทดสอบทดลองนะครับมันไม่มี ผิดถูกหรอกอยู่ที่เราลองนะครับถ้าเกิด error อะไรเราก็อ่าน error ดูซิว่าข้อความนั้นมันบอกคร่าวๆว่ายังไงนะครับ มีคนถามผมว่าต้องเก่งภาษาอังกฤษไหมผมว่าผมเองก็ไม่ได้ว่าเก่ง expert อะไรขนาดนั้นเนาะ ไม่ได้เชี่ยวชาญเลยผมก็อาศัยความคุ้นชินอาศัยความคุ้นเคย อ่านบ่อยๆแปลบ่อยๆมันก็จำมาได้เองอ่ะเหมือนกับการเขียนเนี่ยเขียนเครื่องมือขึ้นมาเนี่ย ผมก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งมากอะไรเงี้ยนึกภาพออกไหม ไม่ได้ว่าเก่งมากแต่สุดท้ายแล้ว ไอ้ สิ่งที่เราเรียนรู้หรืออะไรเนี่ยมันก็ค่อยๆ ทำเขาเรียกปฏิปต่อ ในความคิดของเราเองความหมายในเชิง การใช้งานอะไรพวกนี้มันก็ค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์ของมันได้เองแล้วเราก็ไปของเราได้ นะครับโอเคตอนนี้มันเลือกได้แล้วเห็นไหม มันอาจจะหน่วงๆนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกคือ คลิปที่แล้วได้บอกไปแล้วว่ามันสแกนแท็ก span ทั้งหน้าเว็บ นะทั้งหน้าเว็บมันทำให้การทำงานมันช้าตรงนี้นะฮะตอนที่โพสเนี่ยนะมันช้า ก็อาจจะต้อง ลองต่อยอดเราเองว่าจะ scope scale ของการสแกนให้ลดลงขนาดไหน นะครับก็ไอ้พวกนี้ผมอาจจะ คือณเวลานี้ถ้าผมทำ สอนตรงนี้มันจะเยอะมากเลย นะครับผมอาจจะเอาไปต่อยอดแล้วกันสำหรับใครที่ต้องการต่อยอดจริงๆเนาะอาจจะยกยอดไปที่ไอ้ส่วนของการเซตวิดีโอที่ advance ขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย วิธีการที่ scope พวกนี้ให้แคบลงเพื่อให้มันเพื่อเพิ่มความเร็วของการโพสต์นะครับ มาถึงส่วนของจังหวัดจังหวัดนี่มันจะ ไม่เหมือนใครละ นะ จังหวัดจะไม่เหมือนใครละเดี๋ยวขอโทษนะขออนุญาตดูไลน์สักนิดนึง พอดี ผมคุยงานไว้หลายท่านนะครับ โอเค มาละ มาถึงตอนส่วนของตำแหน่งที่ตั้งตำแหน่งที่ตั้งแหละ ตรงนี้มันจะคล้ายๆ dropdown นะ มันจะคล้ายๆ dropdown แล้วก็เหมือนเราจะเคยทำไปแล้วนะคือ เราต้องเอาส่วนนี้มาใช้งาน นะครับ เอาส่วน การเลือกหมวดหมู่ตรงนี้มาใช้งาน หรือ มีไหมเอ่ยการเลือกหมวดหมู่แหละ เพราะว่าการคลิกตรงนี้ต้องใช้เป็น JavaScript ในการคลิกนะครับ นะ ก็ ขอใช้เป็น XPath ตัวเดิมนะครับ ขอใช้เป็น XPath ตัวเดิม มันชื่อว่า input หรือเปล่าเอ่ย ความพร้อมจำหน่าย เอาตามนี้แล้วกันเนาะ ตรวจสอบก่อนนะครับ เราต้องตรวจสอบทุกครั้งนะตำแหน่งที่ตั้ง ตำแหน่ง ที่ตั้ง แสดงว่าไม่ใช่นะครับ ความพร้อมจำหน่าย ตำแหน่งที่ตั้ง ปึ๊บ input นะครับ ต้องเป็น input ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เอามาเลย ขอคอมเมนต์ไว้ก่อนด้วยการ sharp แล้วก็ เอาละปึ๊บ เราก็เอา XPath ตรงนี้นะครับ มาใช้งาน สังเกตว่าโค้ดแต่ละอย่างมันจะคล้ายๆกันนะXPath มาพอคลิกปุ๊บเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องเว้นช่วงนานก็ได้นะ เอาแค่ 0.5 ก็พอ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันต้องอาศัยการพิมพ์ นะ พิมพ์ พอเราคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ย cursor มันจะไปโฟกัสที่ชุดข้อมูลชุดนี้ ใช่ไหมครับ สิ่งแรกเลยนะ ถ้าเราคลิกเสร็จปั๊บเนี่ย มันขึ้น cursor ที่เป็นคลุมแบบนี้ก็ดีไป แต่บางครั้งมันไม่ได้คลุม นะ บางครั้งมันไม่ได้คลุม พอมันไม่คลุมตรงนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราพิมพ์เข้าไปเนี่ย มันก็จะเกิดอาการ แบบ พิมพ์ต่อคุณถ้าใครที่เคยใช้โปรแกรมผมก็จะสังเกต อาการนี้ อย่างเห็นได้ชัดนะครับว่า พี่ครับจังหวะเป็นพิมพ์ต่อๆกันยาวๆเลยครับทำไงดีครับ อาการแบบนั้นจะเกิดขึ้นได้ เสมอ นะครับถ้าเรา ไม่เคลียร์ข้อมูลชุดเดิมออกก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เคลียร์ข้อมูลชุดเดิมออกก่อนนะ วิธีการเคลียร์ข้อมูลชุดเดิมนะชุด <laughs> ขออภัยฮะชุดเดิมนะครับก็คือผมมาใช้เป็น action chain นะ action chain พอเราคลิกเสร็จปุ๊บตรง cursor จะมา current ที่ตรงนี้แหละ นะตรงนี้แหละ ผมจะใช้เป็น Ctrl A Ctrl A นะครับ Ctrl A หลังจากที่รอ 0.5 นะครับอัน1แล้วกันอัน1 1 1.5 แล้วกัน ผมมาใช้วิธีการ try เขียนไปเลยฮะ try action นะครับ ch action chain นะครับ driver นะ เมื่อกี้เราคลิกแล้วใช่ไหม เดี๋ยวขออภัย ใช้เป็น key down key down กด control นะครับ key control control dot send key A นะครับ control ค้างไว้แล้ว A นะครับ เสร็จแล้ว ผมใช้เป็น key up ภายในวงเล็บก็เป็น key dot control dot send key key backspace ก็คือกด space bar นั่นแหละ ไอ้ backspace ก็คือกดลบ นะครับกดลบ นะครับแล้วก็ perfume ตามนี้เลย กดลบนะครับ หลังจากนั้นผมใช้วิธีการ time sleep เพื่อให้เห็นความแตกต่างผมขอสัก 1.5 แล้วกัน คุณจะได้เห็น กันไว้สำหรับเกิดการ error Q แล้วกัน Q print can นะครับ clear clear Text in area text in error F Q โอเค เอาเท่านี้ก่อน ลองดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปขั้นตอนการพิมพ์ข้อมูลนะครับ เรามาดูซิว่าเขาเคลียร์ข้อมูลจริงหรือเปล่านะ เรามาดูก่อนว่าเขาเคลียร์ข้อมูลจริงหรือเปล่า ก่อนที่จะไปต่อนะครับ จะสังเกตว่าในแต่ละจุดเนี่ย กว่าจะไปได้นะ กว่าจะถึงขั้นตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวถ้าคุณทำเองคุณก็จะทราบเองว่า กระบวนการมันจะมีขั้นตอน 1 2 3 4 5 ตามลำดับนะครับ ไม่งั้นมันจะเกิดข้อผิดพลาด หรืออาจจะเกิดข้อผิดพลาด และข้อผิดพลาดนั้นก็อาจจะส่งผลให้โปรแกรมเราไม่ทำงานต่อเลยนะครับ พยายามทำตาม step ตามขั้นตอนนะครับ คลิปวิดีโอEP ทั้งหมดที่ผมอธิบายไปทั้งหมดเนี่ย คุณต่อยอดได้เองทั้งหมดนะครับ ต่อยอดได้เองทั้งหมด แม้ว่าอนาคตเนี่ยในส่วนของโครงสร้างหน้าเว็บต่างๆ มันจะเปลี่ยนไป คุณก็จะ ถ้าคุณเข้าใจหลักการแล้วเนี่ย การปรับแต่งมันจะไม่ยากเลยนะครับ การปรับแต่งการอัปเกรดโค้ดของคุณจะไม่ยากนะครับ นะ ก็จะสามารถที่ช่วยตัวเองได้ เห็นไหม เคลียร์ข้อมูลเก่าออกแล้ว อันนี้คือ Ctrl A แล้วก็ปล่อย แล้วก็เป็นกด Backspace เห็นไหม มันก็คราวนี้แหละ เราจะพร้อมที่จะกรอกข้อมูลใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เราพร้อมที่จะกรอกข้อมูลใหม่เข้าไปแล้วนะ เมื่อทำการล้างค่าออกแล้วใช่ไหม เว้น 0.5 วิ เราก็เริ่มกระบวนการในการพิมพ์ข้อมูลที่เป็นจังหวัดนะครับ จังหวัดในที่นี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า Data Source ผม จังหวัดนี้อยู่ไหนเอ่ย ตำแหน่งที่ตั้ง 6 จังหวัด คอลัมน์ที่ 6 นะครับ ผมก็จะทำการ send key เข้าไปเลยนะครับ send key เข้าไปเลย driver นะครับ driver file element by xpath นะครับ เอาชุดนี้นะ xpath ชุดนี้มาใส่ โอ้ย ขออภัย จากนั้น send key send key ใช้ x นะครับ เราต้องการพิมพ์ คอลัมน์ คอลัมน์ที่6ใช่ไหมที่6ที่6ปุ๊บ จุดเนี้ยที่ผมจะแนะนำก็คือให้พิมพ์คำว่า Thailand เข้าไปด้วย นะครับ ไทย นะไทยหรือประเทศไทยนั่นแหละ เพราะว่ามันจะมีบางครั้ง ที่ Facebook มันชอบไปเอาประเทศเพื่อนบ้านมา อันเนี้ยสำคัญเลย มันทำให้เราผิดต้องวรรคด้วยนะ พิมพ์ข้อมูลชุดที่ตั้งไปแล้วก็วรรคประเทศไทย นะครับ เสร็จแล้วก็ time sleep สักหนึ่งสักจุดหนึ่ง dot sleep 1 วิ เอาสัก3แล้วกันนะ3 3เพราะว่าพอเราพิมพ์ข้อมูลเหล่านี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ย หน้าเว็บสมมุติว่าผมพิมพ์ นครหลวงหน้าเว็บจะขึ้น list รายการเหล่านี้มานะครับ เช่นเคยเราต้องคลิกขวาที่ inspect ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดูว่า สิ่งที่เราต้องการ นะแท็กที่เราต้องการ มันไปอยู่ในแท็ก span อะไร นครหลวง ประเทศไทย สมมุตินะครับ เห็นไหมเมื่อกี้มันเอา หลวงพระบางมาเห็นไหม เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าแท็ก span ตรงนี้ นครหลวง อำเภอนครหลวง โอเค เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลยไปไหนแล้ว เหมือนเดิมนะ ผมจะใช้วิธีการสแกน เอาฟังก์ชันนี้มาสแกนเลย สแกนแล้วคลิก นะครับ สแกนแล้วคลิก ปั๊บเข้าไป มาดูซิว่าจะได้ผลไหมนะครับ เมื่อเขาคลิกเสร็จแล้วเราก็ time dot sleep 1 วิ เพื่อให้ระบบมันรีเซ็ตตัวเอง ระบบ Facebook นะครับ ไม่ใช่ระบบของเรา ทุกครั้งเวลาเราคลิกเนี่ย มันจะมี การส่งข้อมูลบางอย่างนะครับ เพื่อให้ระบบทุกอย่างในหน้าเว็บมันรับรู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องข้อมูลบางอย่าง นั้นเราต้องมีสเปซเวลาให้เขาด้วย อย่าเพิ่งทำงานอะไรให้มันเร็วปูดปาดขนาดนั้นนะครับ ทดสอบดูครับ ดูว่ามันจะรันได้หรือเปล่า ถ้ารันได้ก็โอเคผ่านนะครับ ก็จะได้ไปในส่วนของ EP ต่อไปนะครับ เพราะตอนนี้มันก็ เกรงว่าวิดีโอจะยาวเกินไปนะครับ คุณก็จะล้านั่นแหละ ผมกลัวคุณล้า นะ เลือกหมวดหมู่สภาพสินค้าตรงนี้ก็จะเริ่มหน่วงๆหน่อยนะครับ เริ่มหน่วงๆหน่อยแล้วก็ เพราะว่าเราสแกนทั้งหน้าเว็บไง แต่นี่คือถือว่าเร็วแล้วนะ ถ้าเป็น JavaScript เนี่ยมีโอกาสค้างนะครับมีโอกาสค้างเลยถ้าสแกนแบบว่า ไม่มีระยะเวลาหน่วงให้เขาอย่างเช่น iMacros นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เป็น Python เนี่ย มันจะมีเยอะขนาดไหนมันก็สแกน นะครับอาจจะกินเวลาสัก3วิหรือ4วิ นะครับ ลองดูว่าเขาจะพิมพ์ เชียงใหม่ประเทศไทยนะครับ ดูที่เขาจะสแกนหาเจอไหมฮะ ใช้เวลาหน่อยนะครับ ไม่น่าจะเจอนะครับไม่น่าจะเจอ นะครับไม่น่าจะเจอเพราะว่าอะไร เห็นไหมฮะโค้ดเสร็จไปแล้วเพราะว่าในส่วนของฟังก์ชันเนี่ย เราใช้คำว่าเท่ากับคือข้อความที่ดึงมาจาก span เนี่ยกับ text ที่อยู่ ในส่วนของ Data Post นะครับ Data ที่เป็น Excel อ่ะ ต้องตรงกันเป๊ะๆแต่ในที่นี้คือ มันไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นนะครับมันไม่ตรงกันขนาดนั้นอย่างเช่นเชียงใหม่ ผมพิมพ์ใหม่นะ เชียงใหม่เนี่ยมันมีประเทศไทยผสมอยู่ด้วยเห็นไหม แต่เราใน Excel เราพิมพ์คำว่าเชียงใหม่ เท่านั้นแม้ว่าในตัวโปรแกรมเราจะพิมพ์คำว่าประเทศไทยไปด้วย โอเคมันตรงกันมันเห็นอยู่แล้วแหละแต่ว่าเวลาเอาไปตรวจสอบมันเอาไปตรวจสอบเฉพาะเชียงใหม่นั่นหมายความว่า เราต้องค้นหาสแปนที่มี คำว่าเชียงใหม่ ผสมอยู่ในคำทั้งหมดนะครับหลักการก็คือ เอาชุดนี้มา หรือจะไม่เอาดีเอาชุดนี้มาดีไหม ไม่เป็นไรเอามาก่อนแล้วกัน นะเอามาก่อนแล้วกัน ไม่อยากให้มันซับซ้อนเกินไปนะฮะ ปึ๊บ สแปน เราเอา ชุดนี้มานะครับ มาเลย แท็ก text ที่มีดึงข้อความมาเนี่ยเราเชื่อมด้วยคำสั่งไฟล์ นะครับไฟล์ ข้อความที่ดึงมาจะเป็นอะไรก็ตามแต่ถ้ามีคำใดคำหนึ่ง ที่ตรงกับไฟล์ข้อมูลเรา มากกว่า -1 มากกว่า-1ปกติแล้วถ้าเจอเนี่ยมันจะเริ่มนับตั้งแต่0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ซึ่งถ้ามันไม่เจอเนี่ยมันจะคืนค่าออกมาเป็น-1นะครับคำสั่งไฟล์คำสั่งนี้นะครับ ไอ้คำสั่งนี้ มันจะคืนค่ามาเป็น-1ถ้ามันไม่เจอนะ แต่ถ้ามันเจอ มันก็จะเป็นตัวเลขอะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็น0 1 2 3จนถึงพันจนถึงร้อยนั่นไม่รู้เราไม่รู้หรอกแต่ที่แน่คือถ้ามันมากกว่า-1แสดงว่ามันเจอ ค่อยมันคลิกแล้วก็ให้ออกจากลูปซะ นะครับ แล้วเราก็ลบฟังก์ชันนี้ไป ตามนี้เลยลบไป ผมมันจะคัดลอกโค้ดผิด ปึ๊บ ลบแล้วก็ อ๋อเดี๋ยวขออภัย ปึ๊บ โอเค เรามาดูกันฮะว่าจะ ได้ผลหรือเปล่านะครับ คือกรณีที่ผมแนะนำมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นเลยนะครับการจำ ID ก็ดีเนี่ยมันมีผลประโยชน์ต่องานทำงานคุณเท่านั้นแหละ นะครับ แล้วก็ผมก็ยังไม่เห็น จุดที่บอกว่าการทำเครื่องมือแบบนี้เป็นการทำเครื่องมือที่ไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ เพราะว่า คอนเซ็ปต์ของผมคือไม่ทำร้าย ผู้ให้บริการ การทำงานจะเป็นธรรมชาติมากที่สุดเหมือนที่เราใช้งาน เหมือนคนปกติใช้งาน นะครับ ไม่เร็วเกินไป และไม่ช้าเกินไปเน้นอะไรที่เป็นอัตโนมัติแทนเรา นะครับต้องใจเขาใจเราถ้าเราไปเร่งกระบวนการอยากให้ได้เร็วที่สุดกูอยากปั๊มกูอยากทำให้ได้เยอะที่สุด จริงๆมันก็มีวิธีเลี่ยงนะครับในส่วนของนี้ก็อาจจะเป็นคุณอาจจะมีสมัคร ID หลายๆ ID มีมือถือหลายเครื่องสมมตินะที่ต่างผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะเพื่อที่จะทำให้หลาย ID เข้าไว้อะไรเงี้ยก็เป็นทาง อีกทางหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเขาจะเลือกหรือเปล่านะครับอุ้ย ผมไม่เผลอคลิกอ่ะ น่าจะไม่ได้แล้วครับน่าจะ error แล้ว นะฮะน่าจะ error แล้ว <coughs> ไม่ได้ละ จังหวะนี้ห้ามคลิกเลยนะฮะเพราะว่าถ้าคลิกปุ๊บมันหายเลย นะ เอาใหม่นะครับ ผมขอวางไว้อย่างนี้แล้วกัน เพื่อที่เราจะได้เห็นไปด้วยกัน ว่ามันคลิกได้หรือเปล่าหรือไม่ได้ หรือไม่ได้เพราะอะไรอะไรเงี้ยมันจะได้รู้ เพราะว่าปกติถ้ามันไม่ได้แล้วมันจะมี text error แสดงขึ้นนะครับ ก็ลองดูนะฮะ ลองพัฒนาตัวเองดู ลองฝึกฝนด้วยตนเองดู ผมเชื่อว่าทุกคนมี skill ที่สามารถที่เท่ากันแหละ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะพยายามมากแค่ไหนนะครับ ก็จะประมาณ ปึ๊บ เชียงใหม่ ปั๊บ นะครับ ลองดูว่ามันจะสแกนได้หรือเปล่านะ นานเลยนะครับ นานเลย แสดงว่าสแกนได้นะครับ ก็คือจบ ถ้าคลิกเสร็จปุ๊บขึ้นเครื่องหมายสีเขียวแสดงว่าคลิกได้ แต่อาจจะ นานนิดนึงนะครับ ก็ อย่างที่บอกก็คือถ้าด้วยเครื่องมือของตัวเองแบบนี้มันก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับ แต่ถ้าต้องการให้เร็วกว่านี้เนี่ยมันก็จะมีเทคนิคเพิ่มไปอีก นะครับในการที่จะ scope อย่างที่บอก scope จุดที่เราจะสแกน แทนที่จะสแกนทั้งหน้าเว็บ นะครับ แทนที่จะสแกนทั้งหน้าเว็บ ก็ให้สแกนเฉพาะจุดที่เรา คลุมเป้าหมายอยู่ การสแกนมันก็จะเร็วขึ้น นะครับ ก็จะประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยว ไปเจอกัน EP ถัดไปนะเรื่องของการเพิ่มแท็กสินค้า นะครับ รวมไปถึงการ กดซ่อนจากเพื่อนนะครับ ตรงนี้ นะครับ ไว้เจอกัน EP ถัดไปครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกด Follow นะครับ กด Follow แล้วนะอย่าลืมกดให้เป็นรายการโปรดด้วยเพื่อไม่พลาดอัปเดตโปรแกรมไม่พลาดการ แชร์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโปรแกรมการสร้างเครื่องมือต่างๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ